นี่แหละพี่น้องมีแต่ดอกแบบ ขาวๆงามๆเลยครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองปายสุขุทุกคนพี่น้อง มื้อนี้มาแล้วพี่น้องมาไต่เห็ดครับ พี่น้องมึงครับ ขาวอากลากอยู่เด้อ นะ หลายๆพี่น้องมื้อนี้ เสี้ยนเป็นเด้ บ่มีคนมาไต่เนาะมื้อนี้เนาะ เป็นเห็ดดอกดำเด้อพี่น้องเป็นเห็ดยูคาดำเนาะ หลายครับพี่น้อง ป๊าด ป๊าด พี่น้องอยากฝนตกถึงเนาะพี่น้องเนาะ
อืมได้ปวดเลย
ไล่กันขึ้นมาน่ะ ปัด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  พุ่นนะพี่น้องสังเกตเบิ่งเด้อ ขาวๆนี่แม่นเบิดเด้อครับ แม่นเบิดเลยพุ่นพี่น้อง พุ่นนะเรียงกันได้ซ้ายไปเนาะ เสี้ยนเสี้ยนเสี้ยนเอาตามาพี่ มองเดียวครับนี่ผมว่า พอเลย เสี้ยนเฮาเอามองนี่มองเดียวพอเลยเฮา นี่ครับ สุดยอดดีๆพี่น้อง คักขนาดปุ่นนะ สองดอก มึงเด้อพี่น้องเด้อปุ่นนะ ปุ่นนะครับ แม่นเบิดเด้ ไปเส้นเฮาเจ็บเจ็บเจ็บ แต่ว่าเห็ดอันพวกนี้ ขานี่หักเร็วเลยครับ เอาไปก้อยกับเห็ดขมเด้อพี่น้อง ก้อยใส่กันเนาะ แซ่บขนาดเด้อ เห็ดพวกนี้ โอ้งาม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  หลายคักหลายเนี่ยเนาะคนก็บ่มาสงสัยเขาเจ้าไปไต่เห็ดโคกเบิดเนาะพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะทางพุ่นแม่ปื๊ดพุ่นน่ะไกลๆพุ่นเด้อพี่น้องเด้อพุ่น บ่รู้ <laughs> สิอธิบายว่าจั่งใดก็โคตรหลายเลยเนาะ เซียนจะว่าบ่ นี่พี่น้องผมสิเก็บกล้องไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวให้เซียนพวนเรามีตาหน่วยเดียวพี่น้อง ดอกน้อยเอาบ่นี่แหม <laughs> พี่น้องเอ้ยย่ำหลายดอกน้อยก็บ่เอาครับ เป็นเห็ด คล้ายๆเห็ดเฟียงเนาะพี่น้อง เห็ดยูคาดำ บ้านผมเอิ่นเด้อเป็นเห็ดดำเนาะ ป๊าดพุ่นน่ะพี่น้องมึงเบิ่งจุ่มนั่น ขาวอากลากอยู่แม่นเบิดเด้ครับ มีแต่เห็ดเบิดเด้ ขาวๆ ทางน่ะ โอ้เสี้ยนเจ้าเบิ่งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้อง ป๊าด ผมว่ามันซ้ำคนจับเลี้ยงไว้เนาะ สุดยอดเนาะเซียนเนาะ เบิ่งเบิ่งพี่น้องพุ่น เลี้ยงกันเลยทรายไปเลย สุดยอดสุดยอดครับ พี่น้องหลายๆคนก็อาจสิได้เก็บเห็ดป่าเห็ดโคกเนาะพี่น้อง แต่ทางบ้านผมก็ โคกบ่ค่อยเห็ดหลายปานใดเด้อพี่น้องเด้อ สิเห็ดพวกนี้ออกหลายเนาะพี่น้องเป็นเห็ดยูคาดำเห็ดยูคาขาวครับ แล้วก็เห็ดเผิ่งขมพี่น้อง ป๊าดตะสะอ่อนครับเด้อ ถ้าพวกผู้เฒ่า บ้านเฮามาเห็นเนาะพี่น้องเนาะนี่ เพิ่นนี่สิเอาเบิดเลยเด้พี่น้องเพิ่นสิพากันมาหาเก็บยามมื้อเว้นเนาะ ซุมผู้เฒ่าหกสิบ กว่าปีนี่ครับห้าสิบหกสิบนี่เนาะ เพิ่นสิพากันมาหาเก็บ นี่แหละครับใส่ผมมักใส่นี่อะพี่น้อง เฮาก็เอาไปล้างแล้วก็ก้อยใส่กับเห็ดขมพี่น้อง แซ่บขนาดเด้อพี่น้องเด้อนี่ โอ้ยเสียนเลย ป๊าดโถโถพี่น้องมึง ดอกน้อยบ่เอาเลยบ่หัวหน้า เอาเต็มตากับพ่อเลยเนาะเสียนเฮา ครับ ปื้อนี่ไหมแถวนี่ไหมพี่น้องนี่ อัศจรรย์ใจเลย พูดน่ะจุ่มกุ้มจิ้มจิ้มอยู่พี่น้องพูดน่ะ คักอีหลีเด้ โถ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  ข้าวเดียวให้ว่าตาหนึ่งนี่พี่น้อง ผมว่าตอดเอาตอดเอารถครับ
ผลกับพวงกัน ป้าหนึ่ง
เสียน
เด้อ
ป้าใดครับ
เครื่อง
ป้าทึงทึง
ปลาบ่เคยไป
โอ้พุ่นน่ะ แม่นอยู่ป้านั่น อีกป้าหนึ่งเสี้ยนว่าเป็นแต่ออกหลายครับขนาดเจ้าไปแล้วติ โอ้ยหัวหน้าเอาปลานี่ก็พอละครับ อย่าไปเอาหลายปลาหลายเถอะ แต่ปลานี่ผมก็ว่าสุดยอดแล้ว ดู เกิดเป็นผืดเลยพี่น้องเลย สุดยอดสุดยอดครับ
ซุ่มอยู่ไหม
เสี้ยนควนสะอ่อนพี่น้อง เบิ่งเป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่ครับ
ดีกันดีกองกัน
เฮากะ ดอกน้อยพี่น้องพวกนี้ เฮาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ เรียกออกพี่น้อง ดอกรุ่นรุ่นเป็นรุ่นกลางๆเนาะ ส่วนมากสิมีแต่หมู่บ้านเด้อ เพราะว่าหยังเพราะว่าฝนตกใส่เขาเนาะพี่น้อง ข้าวเดียวเขาก็บานครับ พี่น้อง เสียงกบกะฮ้องอบๆอยู่พี่น้อง แต่ว่าปีนี้กบบ่ค่อยหลายปานใดครับ ผมสิเก็บเป็นกองไว้แหละ เอาซื้อนี่ครับพี่น้องโอ้ยน้องครับสองดอกนั่นไหม ดอกงามหลายเด้อพี่น้องเด้อ ใส่นี่นี่ งามคักพี่น้อง นี่ครับ ใส่สวยๆเลย พี่น้องมึงผมสิพาพี่น้องเลาะเนาะ เลาะจะเข้าพี่น้องเฮา เบิ่งว่ามันสิเต็มป่าบ่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าเห็ดป่านี่สิออกเกือบเต็มป่าบ่ผมว่า คือสิบ่เหลือดอกครับนี่คุณแม่นเบิดเลย เต็มป่าแท้แล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นคนคือสิเจียวจ้าวกันล่ะผมว่านี่ พี่น้องสังเกตเบิ่งขาวๆเห็ดทั้งนั้นเลยพี่น้อง ป๊าดโถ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 มึงผมสิแผ่นกล่องให้พี่น้องมึง
ผมมาแบบเต็มคือ
ช้าๆเด้อ บ่นะเห็นบ่ครับ
ไปเนี่ย มาเฮ็ดหยัง
บ่นะเห็นบ่ บ่นะ แม่นเบิดเลย สุดยอดสุดยอดอ้าหลายคักเนาะหัวหน้า เสียนขวดทั้งหัวทั้งยิ้มครับ พี่น้องเอ้ย
ตกปัก
เสียเลี้ยงมาพอเบิ่งเด้เนาะนี่เนาะ คือสินั่งเก็บเอาเก็บเอาพี่น้องเสียเลี้ยง บ่ได้มาหากันโดนแล้ว
เนี่ยคือตรงไหน
สะอ่อนสะ หลายจนแบบว่า บ่รู้สิเก็บจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ แม่นเบิดเด้อพี่น้อง นี่ก็เห็ด นี่ก็แม่น ออกเต็มป่าเลยเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นครับทางในก็มี พุ่นขาวๆ
คือว่ากินจนขี้คร้านกินแล้ว
ผมว่ามัน เห็ดปวกไก่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่ ป้าอยากให้ซุมผู้เฒ่าที่มาหาเก็บเห็ดดีๆมาพ้อเนาะแบบจังซี่ เพิ่นคือสิปิดปาดกันขนาดเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดจังซี่นี่เพิ่นมาเก็บได้เป็นตานี่ก็ถือว่าเพิ่นได้หลายแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดพวกนี้
หาแมงดา
ป๊าด เป็นเด้เซียนจะว่าสุดยอดบ่ เบิ่ง เบิ่งติล่ะป๊าดมีแต่เห็ดเด้พี่ <coughs> แต่ว่าหั้งเป็นเป็นเห็ดดอกดำ เนาะหัวหน้า แต่แซ่บคือเก่าล่ะ เอาไปก้อยใส่เห็ดขม ข้างในก็มีเลยพี่น้อง
ไข่
ข้าวเดียวพี่น้อง ข้าวจากผักเลย ใกล้แล้วใกล้แล้วเส้นใกล้เต็มตาแล้ว ไปถือเอาเจ้า พี่น้อง เกิดอยู่นอกเด้อเส้นเด้อ พี่น้องสังเกตเบิ่งขาวๆแม่นเบิดเลยครับ หลายคักครับ แม่นเบิดเด้อพี่น้อง พอดะ ผมว่ามันเต็มป่าเลย แม่นเบิดไปไกลๆก็มีเด้อพี่น้องแต่ว่าไฟบ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะพี่น้องใส่สวิงเลย แม่นเบิดแล้วครับ เปิดโถโถ มืออื่นพ้นคือสิเต็ม เต็มโคกเด้อพี่น้องเด้อมืออื่นผมว่า เอ้าหมุนบ่หมุนกะมันค่อยว่ากันที่หลังเนาะพี่น้องเนาะ ให้ว่า แบบว่า อลังการนี่ดี ผมว่านี่ พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ปากเป็นนี่ เพื่อนเอิ้นหยังอะ เอารถปิกอัพมาใส่เอารถเพิ่นมา หลายอีหลีครับพี่น้องโอ้ยมีแต่แนวเดียว เก็บเก็บเฮา เสี้ยนฝ้าวเก็บ บอกกับเสี้ยนฟ้วนล่ะเสี้ยนฟ้วนว่าฝ้าวเก็บก่อนพี่น้อง อันหัวหน้าทางพุ่นหลายคักหลายเนี่ย โอ้ย สะอ่อนสะอ่อน มีแต่ดอกใหญ่ๆอยู่ฝั่งพุ่น ไอ้อันมุกม่วนข่อยกองไว้พ่อไป
นี่เด้
เด้ มีหลายกองอยู่เด้เอาเบิดไป
หมดแล้ว
เอาเบิดแล้วเนาะเอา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 ใส่นี่เบิ่งก็ดูเต็มตาไปให้พี่น้องเฮาเบิ่งเก็บข้าวเดียว เอากระต่ายอยู่ไสล่ะพี่
พูด
โอ้ยกระต่ายอยู่พุ่นพี่ เอาไปพี่น้องเฮายับก่อนยับก่อน กระต่ายอยู่ฝั่งพุ่น รุ่นนี้ต้องเอาขาตั้งกล้องมานั่งเก็บเนาะ น้องเซียนเจ้าว่า นี่ครับพี่น้อง ข้าวเดียวเด้อพี่น้องไก่แล้วครับนี่ ไก่สีเต็มตาแล้ว นี่แหละพี่น้องมีแต่ดอกแบบ ขาวๆงามๆเลยครับ พี่น้องมึง สุดยอดดีๆครับ ผมก็ว่ากินแบบคล้ายๆเห็ดนั่งร่มเห็ดเฟี้ยงไปจั่งซั่นล่ะพี่น้อง เอาเสียนใส่หอดเสียพี่น้องเอ้ย ใส่ส้นเสียเล่นบ่หัวหน้า เอาเทกจวก ปึ๊บ ปึ๊บอือ อือ อือมุนกระทางมันวะ <laughs> มุนกระยาเสียนกวนวะ คือเห็นตอนมันบ่ออกนี่เห็ดน่ะ ตอนบ่ออกนี่โอ้ย ออกหลายคักหลายเนี่ย
ออกจนว่าเก็บบ่ไหวบ่ไหวแล้ว
จนจิคร้านเก็บมันบ่เซียน ดอกแก่โพดครับ
ดอกน้อยดอกใหญ่บ่เอา
นี่ พี่น้อง ผมมักเอาตะขาแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่ ผมว่าบ่มุนดีพี่น้องนี่ นี่ครับ ไปสุดยอดเลยเซียนไปเอามังหันไปข้าวเดียวเต็มมัน ฟังพุ่น ไปเฮา ไปยัง ไปแล้วพี่น้องเซียนเพิ่น
บ่ได้ดอกตุ่ม
จึงได้สิเอาไปเบิดเนาะพี่น้อง กระตาก็เอามาหน่วยเดียวพี่น้อง นี่ โอ้ถ้าเป็นจังซี่นี่ สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแบบ หลายอยู่ดอกพี่น้องผมว่าบ่เป็นตาไหว้ง่ายดอก เส้นก้นหมุนอยู่ในป่าพุ่นพี่น้อง
โอ้ยน้อยคนมาเก็บ
เป็นเด้หัวหน้า พ่อไปเฮา นี่คือเขาไปเอาหมองฮกหมองเป็นเปลี่ยนบ่อึดพี่น้องเอ้ยเสียนกวนมักหมุนนี่ดีครับ เจ้าก็เลยเนาะ โอ้
หาเบิ่งเห็ดขมนำ
นี่เอาเห็ดอันนี้เต็มก่อน มันค่อยว่ากัน เดี๋ยวพี่น้อง ใกล้แล้วใกล้เต็มตาแล้ว รู้สึกว่าหลายแห้งเนาะเซียนเนาะ ป๊าดหลายคักอีหลีพี่น้อง เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็พาพี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ก่อนเนาะ นี่เห็ดขมกำลังออกพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้อง มาไต่อีกเนาะมื้ออื่นเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ไปนอนก่อนดึกแล้วพี่น้อง เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกเนาะพี่น้องได้ออกมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ขอลาเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ